สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะงวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 10 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋านอยเฉพาะกิจนะคะออก 875 นะคะ75น้องหวึงก็ไม่มีเนาะกับ 13 นะคะ หลุดไปนะคะ นอยพิเศษนะคะออก 025 นะคะ พี่น้องจ๋า25 ก็หลุดไปนะคะ พิเศษล่าง 85 นะคะ พิเศษล่าง 85 น้องหวึงมี 58 นะคะ เข้าที่ตัวกลับเนาะ ปกตินะคะ 595 นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็มาตัวกลับตัวที่ชอบด้วยนะคะ ส่วนล่าง 49 เนาะ 49 น้องหวึงก็หลุดไปเนาะ มีแต่ 39 นะคะVIP บนออก8ออก381 นะมีคะ82 พี่น้องน้องหวึงมี 82 ก็หลุดไปเนาะ แล้วก็ล่าง 88 การเบิ้ลก็มานะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปแค่ 3 คู่เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสูตรที่ลงให้เข้าแค่ 3 คู่นะคะ ดูพี่น้อง น้องหวึงละเลือใจตัวเองพี่น้องเอ้ย ตัวที่ตัดออกนะคะ พูดไปแล้วก็กลัวไม่เชื่อไม่เป็นไรเนาะ ตัดออก 7 5 3 1 4 9 ตัดออก มาทุกตัวนะคะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 11 ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงต่อด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋าสามารถแอดไลน์มาได้เนาะแอดมาแล้วแจ้งน้องหวึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะน้องหวึงก็จะเป็นคนดึงเข้ากลุ่มเองเนาะพี่น้องจ๋าดึงเข้ากลุ่มอีกต่อหนึ่งนะคะ น้องหวึงดูก่อนนะคะแอดมาขอให้มีรูปหน้าโปรไฟล์นะคะ มีหน้ามีตาพูดคุยทักทายกันก่อนเข้ากลุ่มเนาะน้องหวึงก็จะดูก่อนนะคะ ค่อยดึงนะคะ มาดูมาตามต่อกันของวันที่ 11 นะคะ ขอให้มาอีกเนาะพี่น้องจ๋าขอให้เฮงๆปังๆเหมือนทุกๆวันนะคะ วันที่ 11 แล้วก็ 64 นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม อันนี้รวมทั้ง 4 นอยนะคะ พี่น้องจ๋ารวมทั้ง 4 นอยนะคะ สำหรับตารางกำลังวันเนาะตารางกำลังวันน้องหวึงก็จะมี 4 นะคะ มี6นะคะพี่น้องจ๋า มี7แล้วก็มี2นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะน้องหวึงก็จะมี38นะคะ 81 53 32นะคะ 21 41นะคะพี่น้องจ๋า ย้ำนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าตัวน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋าถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะไม่ต้องตามทุกตัวนะคะพี่น้องจ๋า อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะพี่ๆก็ลองดูนะคะ แล้วก็76นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี94นะคะ 10 71 59เดี๋ยวนะพี่น้องจ๋าน้องหวึงกำลังลิงดูด้วยนะคะ แล้วก็75เนาะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวเด้อน้องหวึงก็ให้ไปหลายตัวเนาะ แล้วก็มาดูกันเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋า เบิ้ลนี่หลังๆนี่จะมาเกือบทุกวันเลยเนาะพี่น้องจ๋า น้องหวึงก็กันเบิ้ลไว้ก่อนนะคะ เบิ้ล33จะมาอีกไหม99นะคะ99อย่าลืมกลับหัวเป็น66เด้อพี่น้องจ๋า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็88 88นี้เอาทุกวันเลยน้องหวึงน้องหวึงชอบเลข8ถ้าใครชอบ2ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าเบิ้ลไปนะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยเขียนไม่เป็นระเบียบเลยพี่น้องดูเอาเด้อ สำหรับตัวที่ชอบนะคะการเบิ้ลเนี่ยน้องหวึงชอบ99นะคะพี่น้องจ๋า ชอบ99 33นี่ก็ชอบนะคะ แล้วก็38 32อันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะแล้วก็53 21 40แล้วก็76แล้วก็40นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เด้อพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางนะคะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะสามารถแอดไลน์มาได้นะคะแอดมาแล้วก็แจ้งน้องหวึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะน้องหวึงก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าขออย่างเดียวรูปโปรไฟล์นะคะ ให้มีหน้ามีตาทักทายพูดคุยกันหน่อยเนาะ ก่อนออกไปนะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋าเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ